เป็นวัดประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นวัดที่ประดิษฐานของพระพุทธมหาธรรมราชานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรรัตน์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ประดิษฐานพระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณ รอบๆนะคะนี่อันนั้นก็จะเป็นปรางนะคะ ปราง อุโบสถ เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณข้างในกันเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ ลักษณะก็เป็นพระพุทธรูปทรงศิลปะสมัยลพบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นตัว ปรางนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันเลยนะคะ นี่ก็คือพระพุทธมหาธรรมราชานะคะ พระพุทธมหาธรรมราชา เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ลักษณะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องศิลปะ สมัยลพบุรี ถ้าหากเคยได้ยินประเพณีอุ้มพระดำน้ำนะคะ ต้องรู้จักวัดแห่งนี้เลยนะคะ วัดไตรภูมิ เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์นี่นะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องศิลปะ สมัยลพบุรี ตามประวัติชาวบ้านพบพระพุทธรูปองค์นี้ในแม่น้ำป่าสักบริเวณหน้าวัด จึงได้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดไตรภูมินะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคาถาบูชาพระพุทธมหาธรรมราชานะคะ ประวัติพระพุทธมหาธรรมราชานะคะ พบ ครั้งแรกที่วัดไตรภูมินะคะ ต่อมาพระพุทธรูปได้หายไป แล้วก็มีผู้พบในแม่น้ำบริเวณเดียวกันกับที่พบครั้งแรก นับจากนั้นจึงเกิดเป็นประเพณีของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ จะอุ้มพระพุทธรูปลงไปในยังก้นแม่น้ำแล้วก็โผล่ขึ้นมาทำเช่นนี้จนครบทั้ง4ทิศ ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่จังหวัด และถ้าไม่ได้กระทำพิธีอุ้มพระดำน้ำก็จะเกิดฝนแรงนะคะ สำหรับพิธีอุ้มพระดำน้ำนะคะ ก็จะกระทำในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปีนะคะ ความงดงามของพระพุทธมหาธรรมราชา อันเป็นที่เคารพของคนในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นพระพุทธรูปปรางสมาธิสมัยลพบุรีนะคะ ทองหล่อทองสำริด หน้าตักกว้าง 13 นิ้ว สูง 18 นิ้ว ไม่มีฐานนะคะ พระพักตร์กว้าง ลักษณะเป็นเหลี่ยม พระโอษฐ์แบะ แลดูน่าเกรงขาม พระกรรณยาวเกือบจรดพระอังสา ประดิษฐานบนโต๊ะบูชาในศาลาไม้ มีจำนวนสององค์ องค์จริงคือองค์บนสุดนะคะ อยู่บนบูชาอยู่ในศาลาไม้นะคะ ส่วนองค์ที่อยู่ด้านหน้าหล่อจำลองขึ้น อันนี้เป็นองค์หล่อจำลองนะคะ เพื่อใช้ประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำนะคะ เนื่องจากองค์จริงหล่อด้วยสำริด เมื่อนำลงน้ำบ่อยๆ นำลงดำน้ำบ่อยๆ อาจทำให้พระองค์หมองคล้ำชำรุดเสียหาย ตำนานแห่งองค์พระ ตำนานเล่าว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์แห่งนครธมได้พระราชทานพระพุทธมหาธรรมราชาแก่พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชในครั้งที่ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางสิงขรมหาเทวีพระธิดาของพระองค์ เพื่อเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ แต่หลังจากพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยาง ร่วมกันกอบกู้อิสรภาพให้แก่คนไทย พระนางสิงขรมหาเทวีทรงแค้นเคืองมาก จึงเผาเมืองราชจนย่อยยับ เสนาอำมาตย์ต้องอัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาหลบหนีไฟ โดยล่องแพไป